คลิปนี้ผมจะนำประมวลกฎหมายอาญามาอธิบายต่อนะครับ เรื่องของกฎหมายอาญานี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการกระทำอันเป็นความผิดนะครับ การกระทำอันเป็นความผิดในกฎหมายอาญาที่กฎหมายอาญาบัญญัติว่าเป็นการกระทำความผิดเนี่ยนะครับ ผมอยากจะให้ลองเปรียบเทียบกับ การกระทำอันเป็นความผิดในทางศาสนาในทางศีลธรรมดูบ้าง คือคือลองเปรียบเทียบแค่สองตัวนี้นะแล้วเราก็จะ ถ้าเกิดเราเข้าใจนะเราจะเห็นเลยว่า วิธีคิดของของกฎหมายอาญาเนี่ยแตกต่างจากวิธีคิดของ เรื่องของของศีลธรรมอย่างไรนะตรงนี้นะคราวนี้เนี่ยในในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยเราได้บัญญัติว่าการกระทำอันใดเป็นความผิดเนี่ยนะเราก็มีบทบัญญัติในภาคสองนะการกระทำอันใดเป็นความผิดนะคือในในกฎหมายอาญาเนี่ย เราก็จะบัญญัติประมวลกฎหมายอาญานะบัญญัติออกเป็นสามภาคนะก็คือภาคหนึ่งบทบัญญัติทั่วไป ภาคสองนะว่าด้วยเรื่องของความผิดไอ้ตัวภาคสองว่าด้วยความผิดเนี่ยนะแล้วก็ภาคสามว่าด้วยลหุโทษเนี่ยนะฮะ มันก็คือเรื่องของความผิดนั่นแหละ คราวนี้ไอ้ไอ้ตัวภาคสองที่บอกว่าว่าด้วยเรื่องของความผิดเนี่ยความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยเราบัญญัติออกเป็นสิบ สิบสามลักษณะใช่ไหมสิบสามลักษณะนะความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรไปจนจบ ความผิดที่เกี่ยวกับ ศพฮะ ตอนนี้เรามีสิบสามลักษณะนะฮะคราวนี้ความผิดทั้งสิบสามลักษณะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการกระทำอันเป็นความผิดที่กฎหมายเนี่ย บัญญัติเอาไว้ว่าบุคคลใดนะคนใดบุคคลใดไปกระทำความผิดตามที่กฎหมายอาญาบัญญัติไว้เนี่ยคนคนนั้นจะต้องได้รับโทษฮะ ก็คือจะต้องอรับผิดแล้วก็รับโทษแต่คราวนี้เนี่ยที่ผมอยากจะให้เปรียบเทียบให้ดูว่า ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับความผิดในทางศีลธรรมอ่ะ ความผิดในทางศีลธรรมก็คือความผิดในทางศาสนานะ ความผิดในทางศาสนาโดยเฉพาะพุทธศาสนาเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของศีลนะเคยได้ยินนะฮะ ต้องเคยได้ยินนะศีลนะเราจะมีเรื่องของศีลนี่ผมก็ผมก็มาโน้ตเอาไว้ว่าความผิดในทางศาสนาเนี่ยนะเราก็จะมีเรื่องของศีลนะศีลเนี่ยมันก็จะมีศีลห้าเคยได้ยินนะศีลห้าศีลแปดโอ้ศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสามร้อยสิบเอ็ด เนี่ยเราก็จะมีศีลก็คือข้อข้อปฏิบัติ ที่ก็คือข้อห้ามไม่ให้ปฏิบัตินั่นเองอ่ะ ศีลก็คือข้อห้ามที่ไม่ให้ ปฏิบัติ แต่ว่าในความผิดในทางอาญาก็คือข้อห้ามที่ไม่ให้คนไปกระทำก็คือไปปฏิบัตินี่เหมือนกันเลยแนวความคิดว่าความผิดในทางอาญา แนวความผิดในทางกฎหมายอาญานะกับความผิดในทางศาสนาหรือศีลธรรมเนี่ย แนวความคิดในเรื่องเกี่ยวกับการกระทำความผิดเนี่ยก็คือจะเป็นบทบัญญัติที่เป็นข้อห้าม คราวนี้บทบัญญัติที่เป็นข้อห้ามเนี่ย ผมยกตัวอย่างเรื่องของศีลห้า ศีลห้าเนี่ยก็จะมีถ้าเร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 าเคยรับศีลนะเคยไปไปทำพิธีกรรมใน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 วัดในวาเนี่ยก็จะมีการให้ศีลนะฮะการรับศีลการทำการสมาทานศีลโดยเฉพาะศีลห้าเนี่ยนะเวลาทำจะทำบุญเนี่ยนะ พระท่านก็จะบอกท่านท่านก็จะให้เราเนี่ยชำระร่างกายและจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ซะก่อน การชำระร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์ซะก่อนเนี่ยก็คือการที่เรา รับศีลครับ การรับศีลนี่เป็นการชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์นะก็คือเราจะต้องมีศีลที่บริสุทธิ์ในขณะที่เรากำลังจะทำความดีในทางศาสนานะก็คือคือก่อนจะทำบุญน่ะท่านก็ให้ชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ด้วยการสมาทานศีลห้าก่อน คราวนี้ไอ้การสมาทานศีลห้าเนี่ยบางคนก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องสมาทานศีลห้าก็คือว่าการกระทำในอดีตนะเราลบล้างไปก่อนแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะทำความดี ชั่วชั่ววีชั่วเวลาชั่วระยะเวลาในการที่เราจะกระทำความดีเนี่ย เราบอกเราสมาทานศีลห้าเพื่อที่จะบอกว่าหนึ่งเรานะเราไม่ไม่ไปกระทำปาณาติบาตนะเห็นไหมพอเราสมาทานศีลถามว่าเราทำปาณาติบาตไหม อ่าในในที่ตอนที่เราสมาทานศีลน่ะศีลข้อหนึ่งปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเนี่ยเราสมาทานศีลข้อแรกปานาเราไม่เราไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ไม่ไปเบียดเบียนสัตว์ไม่ไปทำร้ายคนไม่ไปฆ่าคนอย่างเงี้ยนะนี่คือศีลข้อที่หนึ่งศีลข้อที่สองก็อทินนาทานาเวรมณีก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์เราไม่ไปลักทรัพย์คนอื่นเขาไม่ไปเอาทรัพย์ของคนอื่นเขาเนี่ยเนี่ยศีลข้อสองอทินนา ศีลข้อสามกาเมสุมิจฉาจารก็คือการไป ไปประทุษร้ายไปทำร้ายคนอันเป็นที่รักอ่ะนะคนอันเป็นที่รักของคนอื่นนะอย่างการที่เราบอกว่าศีลข้อสามเป็นเรื่องของการผิดลูกผิดเมียคนอื่นเขานะนั่นแหละก็คือการไปประพฤติผิดในกามกาเมสุมิจฉาจารมิจฉาจารก็คือการประพฤติผิด กาเมสุก็คือในในบุคคลอันเป็นที่รักของคนอื่นเขาก็คือ กาเมสุมิจฉาจารนะก็ก็คือกระทำความผิดในทางในทางกามอ่ะ ศีลข้อสี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับมุสามุสาเนี่ยก็คือเป็นการโกหกหลอกลวงพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้ออันนี้เป็นศีลข้อสี่ ศีลข้อห้าก็คือสุราเมรยมัชฌปมาทฐานก็คือให้งดเว้นจากการดื่มการเสพเครื่องดองของเมายาเมายาเสพติดเห็นไหมใครที่เสพของดองของเมาสิ่งสิ่งมึนเมายาเสพติดพวกนี้มันจะทำให้สติสัมปชัญญะของคนคนนั้นหายไปเพราะฉะนั้นก่อนที่เราทำบุญเนี่ยถ้าเราสมาทานศีลห้าได้เห็นไหมแล้วเรานั่นเท่ากับว่าเราได้ชำระร่างกายจิตใจของเราให้บริสุทธิ์แล้วแล้วเราก็ไปทำบุญนะจะจะไปถวายสังฆทานเห็นไหมพอพอให้พอพระให้ศีลห้าเราสมาทานศีลห้าเสร็จเห็นไหม เราก็บริสุทธิ์แล้วมีร่างกายมีจิตใจบริสุทธิ์แล้วก็ไปทำบุญพอทำบุญเช่นถวายสังฆทานอิมานิมะยังพันเต อย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยถวายสังฆทานนะพอถวายสังฆทานนั่นนั่นก็ทำให้อานิสงส์แห่งแห่งการกระทำของเราซึ่งเป็นความดีนั้นน่ะมันก็มันก็ส่งผลให้เราเนี่ยได้รับผลที่ดีๆในชีวิตนะครับคราวนี้เนี่ยในทางศีลธรรมเนี่ยเราเรามีบทบัญญัติในเรื่องของศีลห้าก็คือปานาอทินนากาเมมุสาสุราเนี่ยห้าข้อเนี่ยนะอันนี้คือเฉพาะศีลห้านะซึ่งผมจะมาเปรียบเทียบให้ให้เห็นว่า ในกฎหมายอาญาเนี่ยเราก็บัญญัติในเรื่องเกี่ยวกับข้อห้ามเหมือนกันนะแต่เราไม่เรียกว่าศีลไง เราเรียกว่ากฎหมายอาญาเห็นไหมเนี่ยไอ้ข้อห้ามเนี่ยข้อห้ามอย่างในในทางศาสนาพุทธเนี่ยเราเรียกว่าศีลห้าแต่ว่าข้อห้ามในทางกฎหมายอาญาเราเรียกว่าความผิดในทางอาญา ความผิดในทางอาญามีมีมีความผิดอะไรบ้างครับนี่มันก็จะมีเรื่องความผิดเกี่ยวกับชีวิตเห็นไหมความผิดที่เกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับร่างกายเกี่ยวกับทรัพย์เกี่ยวกับชื่อเสียงเกี่ยวกับเพศเกี่ยวกับการค้าเกี่ยวกับการโกหกหลอกลวงการบังคับข่มขู่เห็นไหมฮะคือคือที่ผมรวบรวมมาอย่างเงี้ยเนี่ยเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นว่าความผิดการกระทำมันเป็นความผิดในทางอาญากับในทางศาสนาเนี่ยในทางศีลธรรมเนี่ยโดยเฉพาะเรายกตัวอย่างศีลห้าศีลห้าก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเห็นไหมชีวิตชีวิตร่างกายปาณาติบาตเนี่ยไม่ให้ทำร้ายร่างกายไม่ให้ทำลายชีวิตซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยนะของของแต่ละคนเนี่ยนะก็คือเรื่องของชีวิตชีวิตใครคนนั้นเขาก็รักนะตรงนี้นะนี่นี่นี่ศีลห้าข้อที่หนึ่ง จะเห็นว่าบทบัญญัติในเรื่องเกี่ยวกับความผิดเนี่ยมันมีลักษณะเป็นข้อห้ามเหมือนกันเลยไม่ว่าจะในทางศาสนาในทางศีลธรรมในทางกฎหมายอาญาแต่คราวนี้แหละเวลาที่เรามาศึกษาเนี่ยศึกษาตัวความผิดเนี่ยนะ ความผิดในศีลข้อที่หนึ่ง มีมีนัยยะอย่างไรซึ่งตรงนี้แหละที่เราที่ที่ใครที่ศึกษาในทางในทางศีลเนี่ยนะก็จะต้องมาดูรายละเอียดว่าองค์ประกอบในเรื่องของการกระทำผิดศีลข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าผิดศีลปาณาติบาตเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างเนี่ยในทางในทางศาสนาในทางศีลธรรมเนี่ยเขาก็แยกองค์ประกอบเหมือนกันนะว่าใครจะทำใครทำผิดศีลเนี่ยนะจะต้องมีองค์ประกอบอะไร ในกฎหมายอาญาก็เหมือนกัน ในกฎหมายอาญาก็จะมีองค์ประกอบการกระทำความผิดจะเรียกว่าองค์ประกอบภายนอกองค์ประกอบภายในเห็นไหมเราจะแบ่งวิธีการในการที่จะเข้าถึง เข้าถึงว่าไอ้ความผิดในทางอาญานั้นน่ะนะใครที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดในทางอาญาที่จะเป็นความผิดทางจะต้องรับผิดในทางอาญาเนี่ยจะต้องกระทำครบองค์ประกอบอะไรบ้างเห็นไหมจะเห็นว่ามีองค์ประกอบคราวนี้องค์ประกอบในเรื่องของศีลก่อน ใครที่ทำผิดศีลโดยเฉพาะศีลข้อข้อหนึ่งเนี่ยนะฮะ ศีลข้อหนึ่งเนี่ยเขาจะมีบทบัญญัติในเรื่ององค์ประกอบในในในเรื่องของศีลเอาไว้ องค์ประกอบในเรื่องของศีลนะ นี่อย่างศีลห้าข้อที่หนึ่งเนี่ย ใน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 ศีลข้อที่หนึ่งเนี่ยนะฮะถ้าเราศึกษาในทางในทางศาสนาเนี่ยนะ เราก็จะพบว่า เวลาที่ท่านแยกองค์ประกอบว่าใครทำผิดศีลนะศีลข้อหนึ่ง จะต้องมีองค์ประกอบห้าตัวนี้ฮะ องค์ประกอบข้อที่หนึ่งก็คือปาโนนะปาโนหมายถึงว่า สัตว์ที่จะถูกทำร้ายถูกเบียดเบียนน่ะ คือมนุษย์เราก็ถือว่าเป็นสัตว์ เหมือนกันนะ สัตว์ประเภทหนึ่งมนุษย์ก็ถือว่าเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งเพราะฉะนั้น การจะทำผิดศีลข้อข้อหนึ่งได้เนี่ยจะต้องหนึ่งจะต้องรู้ว่า สิ่งที่เราไปกระทำต่อนั่นน่ะ เขาเขาเป็นสัตว์ที่มีชีวิต เขาปาโนเนี่ยเราต้องต้องเป็นสัตว์ที่มีชีวิต อันที่สอง องค์ประกอบที่สองคือปานะสัญญิตา ปานะสัญญิตาแปลว่ารู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต ความรู้นะ อันที่สามวัฏกะจิตตัง หมายถึงมีจิตคิดจะฆ่า อันที่สี่องค์ประกอบที่สี่คืออุปกโมอุปกโมก็คือมีการ พยายามฆ่าก็คือลงมือฆ่าเนี่ยเนี่ยทำความพยายามฆ่า อันที่ห้าเตนะมรณังเตนะมรณังก็คือสัตว์ที่มีชีวิตนั้นตายลงด้วยความพยายามด้วยการลงมือฆ่านั้น นี่คือองค์ประกอบของศีลห้าได้ แล้วหรือยังยังยังผิดไม่ครบอะไรพวกนี้นะเราพิจารณาจากห้าตัวนี้ ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่ง เราเรียกว่าไม่ผิดศีลห้าฮะ ขาดตัวใดตัวหนึ่งไม่ผิดศีลห้าแต่การขาดตัวใดตัวหนึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นศีลด่างศีลพร้อยก็คือแม้ไม่ขาดอ่ะแต่มันมันจะเป็นเป็นศีลด่างศีลพร้อยก็คือเป็นเป็นข้อบกพร่องนะเป็นศีลไม่บริสุทธิ์อ่ะเห็นไหมแต่ว่าเอาละในทางในทางในทางศีลธรรมในทางศาสนาเนี่ย เวลาที่เราแยกองค์ประกอบของความรับผิดเนี่ยว่าเฮ้ยผิดศีลห้าข้อที่หนึ่งหรือยังเนี่ยเรามีห้าตัวนี้เอาละแล้วในทางกฎหมายล่ะ ในทางกฎหมายอาญาเนี่ยเรามีโครงสร้างความรับผิดนะ เวลาที่เราเรียนกฎหมายอาญาว่าไอ้ใครจะต้องรับผิดในทางอาญาเนี่ย ต้องมาดูว่าไอ้ไอ้ไอ้ความผิดอันนั้นน่ะมาดูได้หนึ่งไอ้ความผิดอันนั้นน่ะมันมีองค์มันต้องเป็นการกระทำที่ครบองค์ประกอบอันที่หนึ่งนะอันที่สองจะต้องไม่มีกฎหมายยกเว้นความผิดอันที่สามไม่มีกฎหมายยกเว้นโทษอันเนี้ยที่เราศึกษาในกฎหมายอาญาว่าเราศึกษาโครงสร้างความรับผิดในทางอาญาเนี่ยนะ อ่าครบ วินิจฉัยได้ครบสามตัวนี้เราถึงจะให้เขารับผิดในทางอาญาแต่ว่าในกรณีโครงสร้างข้อที่หนึ่งเนี่ยองค์องค์ประกอบของความผิดเนี่ยตรงนี้มันจะตรงกับองค์ประกอบของของความความความรับผิดในทางศีล ศีลข้อที่หนึ่งมีองค์ประกอบอยู่ห้าตัว เนี่ยองค์ประกอบห้าตัวของศีลข้อที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบทั้งองค์ประกอบภายในและองค์ประกอบภายนอก แต่ว่าในส่วนของกฎหมายอาญาเนี่ยเราจะแบ่งองค์ประกอบองค์ประกอบของความผิดเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นองค์ประกอบภายในอันหนึ่งองค์ประกอบภายนอกอันหนึ่ง การกระทำที่ครบองค์ประกอบต้องครบองค์ประกอบภายนอกก่อน แล้วเราจึงมาพิจารณาองค์ประกอบภายใน องค์ประกอบภายนอกเป็นยังไงฮะ องค์ประกอบภายนอกก็คือหนึ่ง นะก็ต้องต้องมาพิจารณา หนึ่งจุดหนึ่ง มีผู้กระทำต้องมีผู้กระทำ หนึ่งจุดสอง มีการกระทำ หนึ่งจุดสาม มีวัตถุแห่งการกระทำ หนึ่งจุดสี่ มีความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผลแห่งการกระทำ จะเห็นว่าองค์ประกอบภายนอกเนี่ยสี่ตัวเนี่ยนะถ้าเราเปรียบเทียบกับศีลนะองค์ประกอบของศีลข้อที่หนึ่งเนี่ย เราก็จะพบว่า บางตัวเนี่ยเป็นเป็นเป็นการกระทำที่ครบองค์ประกอบ มันอยู่ที่องค์ประกอบภายนอก นะใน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 ความผิดทางอาญานะอย่างอย่างเรื่องของอ่า ฐานความผิดเกี่ยวกับการฆ่า ศีลข้อที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของการฆ่าการเบียดเบียนการประทุษร้ายอันนี้รวมเลยนะศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติบาตเนี่ยรวมเลยแต่ความผิดฐานฆ่า ความผิดฐานฆ่าของของเราอยู่ที่สองแปดแปด มาตราสองร้อยแปดสิบแปดเนี่ยบัญญัติว่าผู้ใดฆ่าผู้อื่นเห็นไหม ผู้ใดฆ่าผู้อื่นต้องระวังโทษนะผู้ใดฆ่าผู้อื่นองค์ประกอบภายนอกของความผิดฐานฆ่าผู้อื่นก็คือหนึ่งมีผู้กระทำคือผู้ใด การกระทำก็คือการฆ่า ผู้อื่นก็คือวัตถุแห่งการกระทำ แต่การฆ่าผู้อื่นนั้น มันจะมันเป็นเป็นความผิดที่ต้องการผล เราจึงต้องหาความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผลแห่งการกระทำก็คือข้อที่ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างแห่งเหตุและผลเพราะว่าบางทีผลที่เกิดขึ้นเนี่ย นะมันต้องมีผลก็คือการความตายที่เกิดขึ้นจากการกระทำการฆ่านั้น ถ้าไม่เป็นความตายก็จะเป็นเรื่องของความพยายามหรือถ้านะ